สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ Teacher มะลินะคะในสื่อการเรียนออนไลน์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher มะลิจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ Teacher มะลิจะพานักเรียนไปทบทวนกันก่อนเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อวานนักเรียนจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเราจะไปทบทวนการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุกันก่อนนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปนักเรียนเราจะมาทบทวนการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุกันนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการตวงกันก่อนหนึ่งช้อนชาเท่ากับ ห้ามิลลิลิตรหนึ่งช้อนโต๊ะก็เท่ากับสิบห้ามิลลิลิตรหนึ่งถ้วยตวงล่ะคะเก่งมากค่ะเท่ากับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะและหนึ่งลิตรก็เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ Teacher ซื้อน้ำส้มมาสองลิตรเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ สองพัน มิลลิลิตรนั่นเองนะคะส่วนการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยการตวงนะคะก็เป็นการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่างๆและ ความจุของภาชนะเราจะทำได้โดยการตวงปริมาตรของแต่ละสิ่งที่เราต้องการจะเปรียบเทียบแล้วจากนั้นนะคะเราก็บันทึกผลการตวงไว้และจะเราก็จะนำค่าที่เราได้จากการตวงมาเปรียบเทียบกันนะคะโดยที่เราจะใช้ความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยการตวงนั่นเอง นักเรียนคะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุกันนะคะเรามาดูกันค่ะการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ ซึ่งจะมีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์การทำความเข้าใจโจทย์นี้นะคะนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ถูกต้องตามวรรคตอนนะคะและสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างและสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบคืออะไรนะคะอันนี้ teacher จะเน้นย้ำนักเรียนทุกๆครั้งนะคะที่มีโจทย์ปัญหานะคะต่อไปข้อสองค่ะวางแผนการแก้ปัญหา ขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหานี้นะคะ ให้นักเรียนใช้สิ่งที่โจทย์กำหนด และใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เพื่อที่จะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการ โดยที่เราจะเขียนเป็นแผนภาพและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งการวางแผนการแก้ปัญหานี้นะคะ นักเรียนจะเป็นขั้นตอนที่นักเรียนจะทราบว่าเป็นวิธีการบวก วิธีการลบ วิธีการคูณ วิธีการหาร ซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหานะคะ ข้อสามนะคะ เป็นขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราจะแสดงวิธีทำหรือคำนวณหาคำตอบนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราจะทำตามประโยคสัญลักษณ์ในขั้นตอนที่สองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนที่ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เป็นขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องและ ความ แม่นยำนั่นเองนะคะ ขั้นตอนนี้ควรจะตรวจสอบก่อนที่เราจะตจะตอบนะคะนักเรียน ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการบวกเราก็จะมาใช้วิธีการลบ ซึ่งเราจะตรวจสอบคำตอบได้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุกันนะคะ ถ้าหากว่าเราตวงน้ำผลไม้ใส่เหยือกหนึ่งลิตรสี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วจากนั้นก็เติมน้ำลงไปอีกเจ็ดร้อยมิลลิลิตร เต็มเหยือกพอดี เหยือกใบนี้มีความจุเท่าไหร่นะข้อนี้นะคะนักเรียนเขาถามความจุของเหยือกถูกไหมคะ เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ค่ะ โจทย์เขากำหนดอะไรให้คะนักเรียน สิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้ก็คือนะคะ ตวงน้ำผลไม้ใส่เหยือกหนึ่งลิตรสี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วเติมน้ำลงไปอีกเจ็ดร้อยมิลลิลิตร เต็มเหยือกพอดีนะเต็มเหยือกพอดีนะคะ ตรงนี้คือที่โจทย์เขากำหนดให้ค่ะ ต่อไปเราอยากทราบ โจทย์ต้องการทราบอะไรคะ สิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบก็คือเหยือกใบนี้มีความจุเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบ จะอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์นะคะ และต่อไปเราไปดูขั้นตอนที่สอง วางแผนการแก้ปัญหานะคะ การวางแผนการแก้ปัญหานี้ เราจะวาดภาพประกอบก็ได้นะคะ โดยที่เราจะเปลี่ยนจากหน่วยลิตรเป็น มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ ก็จะได้หนึ่งลิตรสี่ร้อยมิลลิลิตรเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนคะหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้วมีหน่วยอีกสี่ร้อยมิลลิลิตรถูกไหมคะ จากนั้น ก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตรนั่นเอง และอีกเจ็ดร้อยมิลลิลิตรล่ะคะนักเรียน ก็ นำมาทำยังไงกันคะ เพราะโจทย์เขาต้องการทราบว่าเหยือกใบนี้มีความจุเท่าไหร่ ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บวกกับ เจ็ดร้อย นั่นเองนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย นี้ก็มาจากที่การตวงน้ำผลไม้ใส่เหยือก หนึ่งลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตร และ เจ็ดร้อย นี้ก็คือน้ำที่เราเติมลงไปอีก เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่สองคือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ต่อไปขั้นตอนที่สามเราจะปฏิบัติตามแผนโดยการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ เราก็นำมาตั้งเลยค่ะ ตวงน้ำผลไม้ใส่เหยือกเท่าไหร่คะเมื่อกี้ที่เราหาได้ในประโยคสัญลักษณ์ เก่งมากค่ะ ตวงน้ำผลไม้ใส่เหยือก หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร และเราทำอะไรอีกคะ เติมน้ำลงไปอีก เจ็ดร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็อย่าลืมนะคะ ต้องใส่สัญลักษณ์การบวกลงไปด้วยนะคะ แล้วเรามาดูที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ เหยือกจุน้ำ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เราก็นำมาบวกกันค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บวก เจ็ดร้อย ได้ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ สองลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง ต่อไปขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนี้ค่ะ เราก็นำขึ้นตั้งเลยค่ะ เหยือกจุน้ำได้ทั้งหมดก็คือคำตอบที่เราได้มานะคะ เหยือกจุน้ำได้ทั้งหมด หนึ่ง โทษทีค่ะ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร น่า เติมน้ำอีก เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ข้อนี้เราต้องใส่สัญลักษณ์การ ลบค่ะ และ เดิมมีน้ำผลไม้ในเหยือกคือ หนึ่งลิตร สี่ร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ก็เท่ากับ น้ำผลไม้ในเหยือกตามที่โจทย์เขากำหนดนะคะ ก็ที่หนึ่งลิตรสี่ร้อยมิลลิลิตร ดังนั้นนะคะนักเรียน สองลิตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบเหยือกจุน้ำได้ทั้งหมด สองลิตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ อันนี้คือคำตอบนะคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ได้รับชมคลิปวิดีโอเนื้อหาโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุไปแล้วนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะนักเรียน เดี๋ยว teacher จะสรุปให้นักเรียนฟังนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุก็จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ฮะการทำความเข้าใจโจทย์นี้นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ถูกต้องตามวรรคตอนและสามารถบอกไว้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมีอะไรบ้าง และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไรนะคะ ส่วนข้อสองก็จะเป็นขั้นตอนการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งจะให้ใช้สิ่งที่โจทย์กำหนดและความรู้ทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการโดยการเขียนเป็นแผนภาพและเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ข้อสาม ปฏิบัติตามแผน ซึ่งเป็นการแสดงวิธีทำหรือคำนวณหาคำตอบตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราสร้างมาในข้อสองนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสี่ก็จะเป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซึ่งเป็นขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องและความสมเหตุสมผลของคำตอบ ควรที่จะตอบควรที่จะตรวจสอบก่อนที่เราจะตอบนะคะนักเรียน อ่ะ เมื่อฟังสรุปจบแล้วนะคะ teacher ก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ ซึ่งให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียน หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิจกรรมที่ เจ็ด นะคะ เป็นการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการตวงค่ะ ให้นักเรียนทำแค่สองข้อนะคะ ข้อหนึ่งและข้อสองก็พอนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และข้อสองจะยาวไปถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะคะ ถ้ายังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วส่งให้ teacher ในไลน์ส่วนตัว แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ